สัปดาห์ที่ หก แล้วนะครับ ในโปรแกรมเพิ่มน้ำหนักตัวแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อของผมนะครับ วันนี้จะให้มาดูกล้ามเนื้อหลังแขนนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยผมจะ train กล้ามเนื้อหลังแขนนะครับ ตามหลังมัดอื่นๆตลอดเลย แต่ตอนนี้พอเราต้องการเน้นเนี่ยครับ ก็จะแยกออกมาเลยแล้วให้ความสำคัญมันแบบเน้นๆเลยนะครับ แต่ก่อนอาจจะเล่นแค่หนึ่งท่านะครับ ในช่วงเพิ่มหนักนี้ครับผมเน้นแขนมากจัดไปสามท่าครับ เริ่มจากท่าแรกก่อนครับ จะเป็น overhead tricep extension ด้วย อี แซด bar ปกติเราจะคุ้นเคยกับดัมเบลใช่ไหมฮะ แต่พอเป็น อี แซด bar เนี่ย เราจะโหลดกล้ามเนื้อในมุมที่ต่างออกไปนะครับ เป็นการจับแบบหงายมือเนี่ย tricep long head หรือ tricep หัวยาว พัฒนาได้เต็มที่มากๆ ท่าต่อมาก็เป็น tricep push down นะครับ ถึงแม้ว่างานวิจัยจะบอกว่าเวลาเรายกแขนเหนือศีรษะเนี่ย tricep พัฒนาได้มากกว่า แต่อย่าลืมว่าเราต้องการพัฒนาให้ครบทุกมุมนะครับ พอเราแนบแขนใกล้ลำตัวเนี่ย เราจะเน้นไปที่ tricep หัวกลางแล้วก็ส่วนนอกใช่ไหมฮะ ที่เขาเรียกว่าเป็น tricep รูปเกือกม้าเนี่ยนะฮะ เนี่ย จังหวะหดสุดนะครับ เพื่อนๆจะเห็น tricep ทำงานให้เต็มที่นะครับ ก็ลักษณะการเล่นผมจะค่อยๆเล่นนะครับ จำนวนครั้งในเฟสนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับ จะอยู่ที่เซตละ ยี่สิบ ครั้งนะครับ มาต่อกันที่ท่าที่สาม จะเป็นท่า dip นะครับ อันนี้ผมทำแค่ประมาณ สาม เซตเพื่อปิดท้ายนะครับ แน่นอนว่ามันโดนอกด้วย แต่วิธีที่เราจะเน้นหลังแขนเป็นหลักก็คือ พยายามบีบศอกใกล้ลำตัวนะครับ แล้วก็ไม่โน้มตัวเยอะจนเกินไป ในคลิปเนี่ยผมจะโน้มตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำตัวตั้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย เราจะลงได้ไม่ลึกนะครับ ปิดท้ายกันด้วยกล้ามท้องนิดหน่อยนะครับ ในเฟสนี้ที่ผมต้องการแก้ให้ชัดเจนเลยเนี่ยคือกล้ามท้องส่วนล่าง จากตอนลีนสุดๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหไซส์ขนาดของอ่าท้องส่วนบนนะครับกับส่วนล่างเนี่ยค่อนข้างมีความแตกต่างกันเลย แน่นอนครับหลายคนอาจจะเถียงว่าอ้าวกล้ามท้องเป็นมัดเดียวกันมันไม่ได้แยกเป็นบนล่างนะครับ แต่อย่าลืมว่าไฟเบอร์หรือใยกล้ามเนื้อในแต่ละ part แม้จะเป็นมัดเดียวกันนะครับ มันก็ยังมีการพัฒนาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการ train ด้วยท่าฝึกที่หลากหลายเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อพัฒนามากที่สุด มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเน้นแต่ท่า crunch แล้วท้องส่วนล่างคุณจะพัฒนาได้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยคุณควรจะมีการฝึกให้หลากหลาย แล้วก็ดูว่าส่วนไหนด้อยเนี่ยเราก็มาเติมท่านั้นเข้าไปนะครับ เฟสนี้ผมจะเน้นแต่ท้องล่างเต็มๆเลยนะครับ เพราะท้องส่วนบนเนี่ยก็จะได้รับการกระตุ้นไปบางส่วน